สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับสำหรับวันนี้ก็วันที่สองครับวันที่สองก็จะนำสาม แนวทางนะครับของสามนอยแยกนอยนะครับเอามาให้พี่ให้น้องได้ตามได้เบิ่งนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยากจะไปเป็นแนวทางก็สามารถเบิ่งได้นะครับสำหรับสามนอยแยกนอยนะครับ เอาก่อนจะเป็นตามของวันที่สองมาเบิ่งของวันที่ หนึ่งก่อนนะครับวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งนี่ น้อยพีนะครับสามน้อยแยกน้อยน้อยพีในเด่นสามกับเก่านะครับออก สองหกสองสามสี่นะครับสองหกสองนี่ พลาดนะครับในให้เก่าสองออกหกสองครับไปไปตีลังกาก็ถือว่าเขาอยู่ครับนี่ หกสองครับนี่ถ้าไปตีลังกานะครับ เขาคู่เด่นทำได้นี่ เก้าสองนี่ให้เก้าสองออกหกสองครับนี่ ล่างล่างสามสี่สามสี่นี่ของเขากับเขาตรงๆครับให้สามสี่ออกสามสี่นะครับใส่หลุดใส่วิ่งนับสามไปหลุดไปวิ่งก็ถือว่าผ่านนะครับนี่ เขาหลุดเขาเจาะนะครับสำหรับน้อยพีนะครับ ตามด้วยน้อยปกน้อยปกในหากันหนึ่งนะครับออก เจ็ดเก้าสองแปดหกนะครับเจ็ดเก้าสองเก้าสอง ออกหกสองพีมาออกเก้าสองปกนะครับโอ้โหออกตัวเก่าเลยครับนี่เคยออกนะครับนี่มันเคยออกตัวเก่าอยู่ครับ ก็พลาดนะครับนี่ล่างแปดหกก็พลาดนะครับบ่มีเก้าบ่มีเจ็ดบ่มีแปดบ่มีหกนะครับนี่น้อยปกนี่พลาดเลยนะครับนี่มีแต่สอง ตามต่อด้วยน้อยพีครับโอ้น้อย วี พี ครับ วี พี เด่นสามกับห้านะครับนี่ ออกห้าสี่ศูนย์ ห้าเก้ากับห้าสี่ศูนย์นี่พลาดไปโอ้เสียดายครับนี่ หามาอยู่ครับนี่แต่บ่มีสี่กันมีสี่นี่เขาแตกสามโตเลยนี่ เก่ามาก็มันจะบ่มีสี่กันบ่มีเก่ามีสี่นี่ เขาเลยนี่ ก็พลาดนะครับใส่หลุดใส่วิ่งเขาก็บ่เขาต้องหามาอยู่หลักร้อยครับล่างหาเก่าหาเก่าเขาเขาตรงๆเลยครับนี่ใส่หลุดใส่วิ่งน้ำหาไปหลุดไปวิ่งก็ถือว่าพลาดนะครับเอาเขาคูเด่นนะครับในสามตัวหนานะครับ โอซีตัวหนาจะเป็นคูเด่นนะครับเขาตรงๆเลยหาเก่าครับ ก็ถือว่าปังนะครับในรุด น้อยปกนะครับในเขาน้อยพี กับน้อยวีนะครับนี่ รุดน้อยปก เอามาตามต่อนะครับของวันที่สองนะครับ วันที่สองเนี่ย น้อยพีที่เด่น เด่นหนึ่งกับสี่ คู่เอกจะเป็นหนึ่งสี่ จับคู่หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม สี่แปด สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม วิน หนึ่ง สี่แปด ศูนย์สอง สามนี่นะครับไปวินสองตัววินสามตัววินสองหางนะครับนี่ ตามต่อในน้อยปกครับ น้อยปกในเด่นหนึ่ง หนึ่งส้นนะครับนี่หนึ่งส้นในพีครับหนึ่งกับสาม คู่เอกจะเป็นหนึ่งสาม จับคู่หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ สามเก้า สามศูนย์ สามสอง สามสี่ วิน หนึ่งสาม เก้าศูนย์ สองสี่นี่นะครับสำหรับน้อยปกครับ ตามด้วยน้อยวีครับน้อยวี น้อยวีนี่ให้เด่น สองสองการเบิ้ลนะครับสองสองเก้าเก้านะครับ กันเบิ้ลหลุดเบิ้ลไว้นะพี่น้อง คู่เอกก็จะเป็นสองเก้า จับคู่ จับคู่ให้สองเจ็ด สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม วิน สอง นี่อืมสอง เก้า เจ็ด ศูนย์หนึ่ง สาม นี่นะครับเอาไปวิน ไปวินสองตัววินสามตัววินสองหางนะครับนี่ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบนะครับนี่ มักตัวใดชอบตัวใดก็ตามตัวนั้นนะครับนี่เอาเป็นเพียงแนวทางนะครับบ่มักก็ตัดผ่านได้นะครับสำหรับแนวทางนะครับสำหรับท่านใดที่ติดตามแล้วขอให้ท่านเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยสุขุสุขคนนะครับท้ายนี้ก็สวัสดีครับ